อ้าวเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
ใช่
สวย เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างดีกว่า สวย
เครื่องมือ
เปลี่ยนชุดกันหมดแล้ว
อ้าว หมุนด้วย
ออกไปนี่คือแบบ ไม่เหลือแล้วนะ
อ่ะหมุนไปหมุนไปโอ้โหเต้นเบามากเลยอ่ะ เต้นแรงๆหน่อยแรงๆหน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ เหนื่อยแล้วอ่ะ
ขอกินน้ำก่อนเลย
การการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ติดคอ
เปิดไปแล้วร้อยแคล
แล้ว
เหนื่อยหัวเร้อนเลยอ่ะ
ขาดเลยอ่ะ
กูเก็บหน้าไม่อยู่เลยเมื่อกี้บอกตรง
เก็บหน้าไม่อยู่
ไม่จริง กูเห็นมึงมันมากดึงดาวอ่ะกู มึงกระโดดดีๆ
มึงต้องจอยมึงต้องการกูแหละ
อันนี้คือหลักการ ด่าทั้งบ้าน
แล้วเป็นที่เราเป็นอะไรกับท่าดึงดาวชอบมากเลย
มันตลกอะ
อย่างเงี้ยเออ เอาดาวลงมาเอาลงลงดาวลง
Action.
ดึงดึง
เป็นคนตลกเป็นคนตลกเป็นคนตลกไม่ได้
ตอนนี้นะคะคุณอุ้มนะคะคังคูใบกำลังจะจับฉลากแล้วค่ะหยิบขึ้นมาหนึ่งใบค่ะได้ชื่อตัวเอง
เดี๋ยวอ่านให้ค่ะหาพิธีกรค่ะ
ฤาษีไม่ใช่ได้ชื่อ
ไทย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 
ชื่อของคนนี้เนี่ยมีกะลา
เออใครมีกะลา
พี่หอม
อ่าถูกต้อง
หลายคนอยู่เย้ดีใจด้วยนะ
คุณคือผู้โชคดี
เย้
ถอยถอยกิ๊บถอยถอยอย่าเพิ่งแกะนะถอยกิ๊บถอยแล้วเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันทุกคน
สีชัด
เอาสิจับเออกังวลมาแล้วว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนมีใครไป
เอ้าเฮ้ย
ประกาศเลยประกาศเลย
ไม่ประกาศค่ะอ่า
กิฟว่ะ
แล้วมึงไม่บายอ่ะพี่หอมโพสไว้ไหนของไม่กล้าโพสโชว์เลยว่าได้อะไร
มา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 
ของพี่ขวัญค่ะ
อ่ะมะนาวมันชอบแหละ
สงสารเลยไม่ของกูของเราด้วย
เอายังเอายังหนึ่งสองสาม
เยอะๆอีกอีก หนึ่งสอง วันทูทรีแกะนะแกะนะ
พี่ซูทายหน่อยพี่ซู
กินได้ของใคร
เออพี่ขวัญ
เออไปเอามา
ไปเอามาแกะไปเอาแกะไปเอามาแกะ
เลิศ
ไหนอะไรเซโบล่าที่พี่
หมวกปีกกว้างหมวกปีกกว้าง
เฮ้ย
ไม่อยากว่าเกา
ไม่ฟันแล้ว
ไม่ใช่ข้าวมันไก่มีเกี๊ยว
อิ่มเลยใครแม็กซี่ว่าใครสั่งแก๊ปเอาอ่ะใครใครแม็กซี่ใครแม็กซี่ทำนะ
ขออันนี้ก่อนค่ะของพิเศษค่ะของเนยค่ะของเนยค่ะไหนคะแม่พี่หวัง
ทำหน้าเป็นเร็วเร็ว
ไม่นานก่อนมาแล้ว
แก
แกตอนนี้ว่าอะไรไป
พี่สุ
ไม้เก่าไม้ไม้แก้ขัดไม้แก้ขัด
ไม้จังกี
กล้องมากล้องมา
ไม้ดัดผมเกลียว
ไปทางโน
โอเค
ถ้าใครทำผิดก็โดนออก
โอ้ยแยกสายแล้วเพิ่งกินอิ่มๆเลยนะ
เอออย่าบ่น
Yes no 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 yes yes no yes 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 no yes no no no
No no yes yes no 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 มี
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ไม่ใช่อีกนะอีก
โอ้ยผู้ชายไม่มีอะไร
จู ยำแหนมไม่จืดเค็มไม่เค็มต้มยำก็ไม่จืดไงว่าต้มยำเมื่อกี้ยังไม่ผ่านอีกเหรอคะเมื่อกี้ยังต้มยำกะเพราผัดกะหล่ำผักเออกะหล่ำผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำน้ำปลา
When I was young, just a boy, dreamed of falling in love with a girl like you. Through the years, I thought I found you, but nothing would do. Now here we are.
Ooh,
อันนี้แม่นางคลีโอพัตรา
I wanna grow old with you. Ooh, you're making my dreams come true.
Happy
Ooh, with you I feel brand new. 'Cause it don't get old loving you.
Happy birthday
'Cause it don't get old loving you.
อ่ะช่วยพัดเด็กหน่อยช่วยพัดเด็กค่ะ เย้ มะนาวเส้นเปล่าหลายคน กูอยากกินเค้กมาก
Da da da.